ไปฮะเราสรุปเราไปได้ยังไปได้ยังไปได้ยัง
ไปแล้ว เพราะปาปิรัสไม่ขวาง
โอเคปไปรัดไม่ขวางแล้ว
ไม่ขวาง แล้วล่ะแล้วก็ได้เบอร์โทรมันแล้วนะ
เราไม่อยากโทรหามันเลย
<laughs> นั่นดิ
เฮ้ยแซนเดี๋ยว save ก่อนเห็นน้ำไหลผ่านเติมเต็มปณิธานให้เรา
ปณิธานมันเติมเต็มเร็วจัง
มันเติมง่ายจังวะเฮ้ยนี่เธอแอบมาดูเธอเหมือนกันเหรอเนี่ยฮะเจ๋งไปเลยนะว่าเธอเจ๋งสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะฉันน่ะอยากเป็นเหมือนเธอนะตอนที่ฉันโตขึ้นน่ะ เฮ้ยอย่าบอกพ่อแม่ฉันนะว่าอยู่นี่นะฮ่าฮ่านี่ใครนี่
เออเรายังไม่เห็นพ่อแม่มันเลยด้วยซ้ำ
นี่คือดอก Echo Flower มันจะทำการสะท้อนเสียงสุดท้ายที่ได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแบบว่าตอนรูท genocide อะนะ
genocide คือไม่มีใครก็เลยไม่ได้ยินอะไรเลย อะไรพวกนายทั้งสองคนไม่เคยเห็นคนทำงานสองงานพร้อมกันหรือไงฮะโชคดีหน่อยนะเพราะฉันทำงานสองงานเนี่ยแหละก็เลยสามารถได้พักงานสองเท่าเลยละฉันจะไปกิลบี้หน่อยนะเรายุ่งอยู่กับโอเคไปร้านกิลบี้คือร้านบาร์นะไปไหม
โอเค
ไปใช่ไหมโอเคไป
ไปก็ไป
โอเคถ้านายพูดขนาดนั้นฉันคงต้องลาจากการทำงานนี่ไปก่อนแล้วกันนะมึงขี้เกียจเฉยๆก็บอกเหอะแซนเฮ้ยทางนี้สิฉันรู้ทางลัดน่ะ
อืม
ทางลัดเดี๋ยว เร็วใช่ไหมล่ะฮะทางลัดอ่ะ
รัดเกิน
เฮ้ยทุกคน เฮ้ยว่าไงแซนว่าไงแซน หวัดดีแซนหวัดดีหวัดดีจ้าแซนซี่ เฮ้ยแซนไม่ได้เจอกันนานเลยนะมากินข้าวเช้าหน่อยมา ไม่นะฉันคิดว่าข้าวเช้าน่ะมันไม่พอนะ ฉันคิดว่าต้องกิน อาหารกลางวันน่ะ
โอเค
นั่นแหละนั่งหาที่นั่งสบายๆซะ ระวังที่นั่งหน่อยสิหนู บางครั้งเนี่ยก็มีเจ้าบ้าคนหนึ่งอ่ะที่แอบใส่ถุงตดเอาไว้น่ะนะ ยังไงก็ตามนะอ่ะสั่งซะหน่อย อยากได้อะไรอ่ะอยากได้เบอร์เกอร์หรืออยากได้ของทอดเอาอะไรดีพี่
อยากกินเป็นแมคโดนัล
อยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะโอเคครับไปจัดไป
ด์อะ แต่ไม่มา
เฮ้ยฟังดูเจ๋งเหมือนกันนะกิวี่ฉันขอสั่งเฟรนช์ฟราย3ที่แล้วกันนะ หวีผมด้วย
เดี๋ยว
อ้อว่าแต่พวกเธอทั้งสองคนน่ะ
อุ้ย
คิดยังไงกับน้องชายฉันบ้างล่ะเจ๋งกับไม่เจ๋ง
เจ๋
อ่ะเจ๋งก็ได้นะแน่นอนเขาเจ๋งสุดๆเลยเธอเองก็เจ๋งได้นะถ้าเกิดใส่ชุดแบบนั้นทุกวันน่ะหมอนั่นน่ะจะถอดถ้าเกิดจำเป็นจะต้องถอดจริงๆล่ะนะอ่ะแต่อย่างน้อยหมอนั่นก็ล้างมันนะและฉันหมายถึงว่าหมอนั่นใส่ชุดนั้นอาบน้ำด้วยนะ โอ้เฟรนช์ฟราย
ได้ไปมา
เยี่ยมเลย อยากจะได้ซอสมะเขือเทศหน่อยไหม
จัดไป
จัดไป ขอให้อิ่มอร่อย เรา อะไรนะเปิดจุกซอสมะเขือเทศนะฮะไอ้สัตว์หล่นทั้งถ้วย <laughs> เอาของฉันไปก็ได้นะ ฉันยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ
เกาตูดด้วย
เกาตูดอย่างก็ตามนะเจ๋งหรือไม่อย่างน้อยนายก็จะเห็นนะว่าพาปารัสเนี่ยพยายามอย่างมากเลยนะที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทหารรักษาพระองค์น่ะวันหนึ่งเขาไปที่บ้านของหัวหน้ากองทหารรักษาพระองค์แล้วก็ขอร้องให้เธอเนี่ย ช่วยทำให้เขาเป็นที แน่นอนเธอปิดประตูอย่างเร็วเลยล่ะเพราะนั้นมันเที่ยงคืนแล้ว แต่วันต่อมาเนี่ยเธอก็ตื่นมาแล้วก็เจอหมอนั่นน่ะนั่งรออยู่ ซึ่งเห็นถึงความตั้งใจเนี่ยเธอก็เลยให้ชุดเกราะไปฝึก ให้ทหารไปช่วยฝึก แต่ก็นะก็กำลังฝึกอยู่อ่ะ อ๋อใช่ฉันอยากจะถามคำถามหนึ่งกับเธอเหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ย พวกเธอสองคนเคยเจอดอกไม้พูดได้ไหม เฮ้ย
เคยก็ได้
เคยฟาวี่อะนะ
ก็ฟาวี
โอเคทั้งสองคนรู้จักเกี่ยวกับมันแล้วสินะ Echo Flower อ้าว
อ้าว อ่า เอ็กโคก็ได้
ไฟรัสบอกฉันเกี่ยวอะไรบางอย่างที่น่าสนใจน่ะ บางครั้ง ตอนที่ไม่มีใครอยู่น่ะ ดอกไม้น่ะก็เริ่มกระซิบกันเอง เขินอายคำแนะนำการให้ความกล้าคำทำนาย แปลกใช่ไหมล่ะ ใครบางคนน่ะใช้ Echo Flower ในการหลอกลวงหรือเปล่า พวกเธอทั้งสองคน คอยดูไว้ล่ะ ขอบคุณมาก อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าฉันพักนานเกินไปแล้วล่ะนะ ไม่อยากเชื่อเลยนะพวกเธอทั้งสองคนเนี่ยทำให้ฉันอู้งานเนี่ยแย่จริงเลยยังไงก็ตามนะ ฉันอ่ะไม่มีตังค์ว่ะจ่ายหน่อยได้ไหม แค่10,000เดียวเอง
อ่ะเย็บไปก็ได้
<laughs> ล้อเล่นแม่ล้อเล่น
อ๋อ
เอากิลบี้ติดหนี้ฉันไว้ได้เลยนะ
เออ
ยังไงก็ตามนะ ฉันจะพูดอะไรบางอย่างนะแต่ลืมว่ะกีวี่บอกว่าอาหารน่าจะเย็นหมดแล้ว
เราไม่ได้กินเลยเหรอ
อดแดกไปดิโมตาโม
ตูตู้ไง
ตูตู้ ใส่ตูตู้แป๊บ yes
ใส่
yes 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 yes
รู้สึกว่าเดฟน่าจะเยอะกว่าเดิมเนาะ
เด็บเยอะกว่าเดิมเอ้ยเอ้ย
หลอดหลอดหลอด
เฮ้ยหน้าดำอีกแล้วหน้าดำอีกแล้ว
เฮ้ย อันตายไง เฮ้ย
อันใด
มาแล้วอ้าว
อ้าวอ้าว ไงอันใด ฉันมารายงาน บันทึกประจำวันน่ะ เกี่ยวกับมนุษย์ที่ฉันพูดกับเธอก่อนหน้านี้น่ะฮะ นี่ ฉันสู้กับมันหรือเปล่าเหรอ แน่นอนอยู่แล้วฉันจะทำนะ ฉันสู้แบบสุดสุดลิ่มที่ประตูเลยอ่ะ อะไรนะ ทำไมถึงไม่จับไว้เหรอ ไม่อะ ฉันพยายามอย่างหนักมากเลยนะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วน่ะ ฉันล้มเหลวน่ะ อะไรนะ เธอจะไปล่าวิญญาณมนุษย์ด้วยตัวเองงั้นเหรอ แต่อันใด เธอไม่จำเป็นต้องทำลายพวกนั้นก็ได้นะ เข้าใจไหมอ่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะช่วยเธอแน่นอนนะ เท่าที่ฉันทำได้น่ะ แล้วจะ
เออเออ
เอ้ย เกรงไว้
อึบไว้ อึ
อึบไว้
เฟดไปนั่นแหละ <chuckles> เหมือนครั้งที่แล้วเหมือนครั้งแน่นอนต้องมีนะครับ
ไอเด็กเวรนี่มาอีกแล้วน้ำมันโคตรเจ๋ง ฉันอิจฉาจังเลยอ่ะ ฉันอยากให้เธอได้รับความสนใจแบบ อยากได้รับความสนใจจากเธอแบบนี้บ้างอ่ะ เอาล่ะ อย่าไปดูเธอตื้บคนเลวกัน มีความรู้สึกที่แบบ เหมือนกับอยู่บนเส้นได้อะ สำหรับพวกเราทั้งคู่
อ่า
แต่ก็ยังเติมเต็มปณิธานให้เราได้
นะ
เอาวะ
เหมือนเดิมเนาะตรงนี้
ดอกไม้ โอ้แต่ดอกไม้ตอนแรกมันไม่มี เอ้ย ได้เลยพี่ ฮ่าโอ้
โอเค
ดีเรามีระบบบลูทูธดอกไม้
easy ดอกไม้ไง
ไอ้ป้ายเวนนี่ผมจะไม่เปิดมันอีกแล้ว ไม่ต้องห่วง
ใช่
เบย
เดี๋ยวเราไม่ไอ้นี่ก่อนนะ <laughs>
ขี้เกียจเมอร์ซี่ ไปเลย
ใช่
ไซ น่า
เอาควินมา
ไหนดูดอกไม้ดิ อ่ะ เอาควีนมาฮะ yes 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 ได้ควีนมานะฮะ ฉันยังไม่พร้อมกับความรับผิดชอบนี้เลยนะ โอเค
แต่ว่าอันเนี้ยคือที่แซนมันพูด
อ๋อ เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้
จับจับอ๋อใต้แม่น้ำก่อนนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าแซนน่ะ เป็นคนทำอันนั้นใช่ป่ะล่ะ
เออ
ก็เป็นไปได้ อุ๊ย เฮ้ยหวัดดี
โอ้
ฉันปะไปรัตเองไงล่ะ แล้วฉันได้เบอร์มาได้ไงงั้นเหรอ ง่ายจะตาย ฉันก็โทรหาในหน้าหนังสือทั้งหมดจนกระทั่งเจอเธอไงล่ะ อย่างก็ตามนะ พวกเธอใส่อะไรอยู่น่ะ พอดีฉันถามไงแบบเผื่อเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย เธอคิดว่า เธอเห็นคนใส่ตูตู้อยู่น่ะ จริงป่ะ นั่นเธอใส่ตูตู้เก่าๆอยู่น่ะ พูดว่าอะไร
ใช่ <chuckles> เราใส่ตู้ตู้เก่าๆอยู่จริง
ใช่แล้วกันนะ งั้นเธอก็เป็นคนที่ใส่ตูตู้เก่าๆสินะ เข้าใจแล้วล่ะ อีอีขอเป็นวันที่ดีนะ แล้วเกิดเราเปลี่ยนชุดอ่ะ
ๆแปลว่าตอนเนี้ยอันไดมันน่าจะมองเราอยู่อะนะ
อ๋อ งั้น
เออ
เปลี่ยนเลย โอ้โห ทีนี้เขาก็ไม่รู้แล้วว่าเราเป็นใคร เราเปลี่ยนชุด เอาวะ เดี๋ยวกดผิด
เอาไง เดี๋ยวกดกลับเดี๋ยวนี้เลยนะมึง <chuckles> เช็คก่อนนะ
เช็ค Hammer gramophone มันคือเครื่องเล่นดนตรีนะป่ะ ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
ดูดิ
มันบอกว่า ตั้งใจจะทำให้โลกนี้มันสะอาด จิ๊บจิ๊บ อ้า โอ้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  เอ้ยหลบได้
เราต้อง
ทำความสะอาดไหม
เคลียร์
เราขอให้ทำความสะอาด เขาตื่นเต้นมากเลยสีเขียวหมายถึงสะอาด
โอ้ย
เขาบอกว่าปลื้มปิ่มกับความสะอาดมากๆโอเค
เออ ดี
เรียบร้อย
เออ
โอเค
อะไรวะ
ไปเผลอกด
ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ
ไม่ได้ อันนี้เป็น story เกี่ยวกับสงครามมนุษย์และ
เราเคยอ่าน
monster เหมือนเดิมนะอันนี้ ใครไม่รู้ไปอ่านได้ในบทของอันไดนะฮะเรียบร้อยทีนี้ต้องหนีนะพี่นะเราเปิดไม่ได้นะอย่าลืมนะเฮ้ยเจ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อยหนีหนีก็รู้ไหนโอ้
โนเฟีย
โอ้แล้วเลือดน้อยมากเลยนะรอบนี้
เล็กน้อยกว่าเดิมด้วยเอ้ยอย่า
อุ้ย เอ้ย อ้าว
ว้าว
เอ้ยเดือดจุกหือ โอ้ไม่ก็มันตามตูดหนูเร็วพี่เจเร็วเร็วเร็วโอ้ย
ดึงดึง
โอ้ย
ดึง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 โอ้
อ้า เกือบเกือบเกือบ อุ้ยอุ้ย เอ้ย เอ้ยจับจับ รอด
เดิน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 
เอ้ย
อะไรแบบ ว้า
เฮ้ยยังอุตส่าห์โผล่ อ้าย อุ้ยเฉียดหัว เอาละ
เหมือนเดิม
ไม่เข็ด
ไม่เข็ดเลยนะ
โย น้องนายเห็นฉันเอ้ย โอ้โหพูดเลยโชคร้ายจริงเลยนะถ้าอยู่ทางซ้ายอีกสักนิดนึงแล้วก็ได้จับมือกับไอดอลเลยนะ
เออ
โอ้ว่าทำไมเราไม่อยู่ซ้ายนิดนึงวะเราได้จับมือกับไอดอลเลยนะ
นั่นดิ
การรู้ว่าสักวันหนึ่งหนูจะออกมาจากรูแล้วก็มาสกัดชีสออกมาจากคริสตัลบาลาด ช่วยเติมเต็มปณิธานของเราสกัดเลยนะมันใช้คำว่าสกัดเลยนะ
เติม อัด
จี๊ดจี๊ด
แปลว่าหนูออกมา
หนูออกมาสกัดอุ้ยก็
อะ
แซน
แซน
กับกล้องดูดาว ฉันคิดว่าฉันอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับกล้องดูดาวน่ะนะ ปกติราคา 50,000 G นะสำหรับกล้องโทรทัศน์พิเศษ แต่ว่า
My God
ในเมื่อฉันรู้จักกับพวกเธอทั้งคู่เนี่ยฉันให้ฟรีเลยแล้วกันนะ เอาไง เอาไหม
อ่ะใช้ก็ได้
ใช้สักหน่อยอะไรเนี่ยแดงแป๊ดเลย ว่าแต่เฮล
อ๋อเคลื่อนไหวได้
เคลื่อนได้ฮะ เฮ้ยมามีใยเยยอ่ะไม่มีอะไรเลย
อ่ะเออ
<laughs> ไอ้เชี่ยโอ้มันเล่นกูแล้ว
อ่ะ เล่นอีกแล้วพี่แต่พี่ไม่โดน
แม่งเอ้ยถ้าเกิดเธอซื้อไอศครีมเพิ่มแล้วก็จะได้ punch box ด้วยนะ มี3การ์ดอะให้เลือกซื้อสำหรับไอศครีมอ๋อถ้ามี3การ์ดจะได้ไอศครีม1อัน
<laughs> ฟรี
เอาอะ อุ้ยของเต็ม
อ๋อ ของเราจะเต็มแล้ว
ไอศครีมเฮ้ยมันทำไมมันแพงขึ้นอ่ะก่อนนั้นมันขาย 15เองนะ
แพง ไปใส่ข้างนอกก่อน
เฮ้ยชิบหายผมไปเผลอกดซื้อ แตก มันการ์ดมี1อัน
อ๋อ
อยากเอาการ์ดไหมไม่ได้ของเต็ม
ไม่ได้ของเต็มอยู่
โอ้ ทำไงดีเนี่ย
อ่า
หรืองั้นใส่ตู้ตู้ไปแล้วกัน
ใส่ตู้ตู้ไปก่อนแล้ว อ่า แล้วก็กล่องน่าจะอยู่ข้างล่างนะ
อ่ะโอเค และเนี่ยโอ้โหสาซื้อมาตั้ง50ขายไม่ได้ด้วย
นั่นเอง ไปขายได้แต่ไปต้องขายกับไอ้ลุงเต่าอะ
อ่ะไม่รู้ไปดูกันของแพงนี่ของหายากของแพง
โอเคแค่นี้ก่อนแล้ว
แต่เราไม่มีตังค์ซื้อของแล้วนะ เหลือ 13เอง
เออฮะไม่เป็นไร พี่มีความคิดดีๆอยู่เว้ย
เอ้ยเขามีความคิดดีๆว่ะโอเคฮะ เราได้ยินเสียง พูดคุยนะฮะ งั้นเหรอเธอไม่มีคำขอพรงั้นเหรอ เราได้ยินเสียงคำพูดนะฮะ แค่ครั้งเดียวแต่ว่า โง่มากเลยอะ
ตรงนี้จำได้จะมี
รองเท้าบัลเล่
ใช่
อันนี้
เอาไอ้ยอย่าเดี๋ยวตีหมด
แต่รองเท้าบัลเล่ไม่มีผลนี่
เออฮะแต่เก็บมาไว้ก่อนนะ
อ่ะฮะเก็บรองเท้าบัลเล่ครับ เก็บครับ บัลเล่ชู วิใครโทรมา ไงปาไปรัตเองนะ
อ่ะฮะ
จำได้ไหมที่ฉันถามเกี่ยวกับชุดที่ใส่อ่ะ
เออ
เพื่อนฉันอยากจะรู้นะ ก็สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะ เกี่ยวกับเรื่องการฆ่านะ ไม่ต้องห่วงนะไม่ใช่มนุษย์หรอก ปาไปรัตน่ะไม่เคยทรยศพวกนายหรอกนะฉันก็เลยบอกเธอไปว่าเธอไม่ได้ใส่ชุดตูตู้แต่ว่าฉันแต่งขึ้นมาน่ะฉันบอกเธอไปว่าเธอใส่ ผ้าโพกหัวน่ะฉันรู้พวกเธอทั้งสองคนก็อาจจะไม่ได้ใส่ผ้าโพกหัวใช่ไหมล่ะฉันก็แค่อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนน่ะนะมันดักเราอ่ะอุตส่าห์เปลี่ยนชุดแล้วเนี่ย
ดักทั้งแบบสองทาง แอค
Jesus
หาตังค์หน่อย
แอค จนมากเลยเฮ้ยเราต้องโชว์กล้ามเนื้อสู้เป็นไงล่ะ เอาวะเราเบ่งกล้ามมันเบ่งกล้ามสู้เพิ่มพลังโจมตีให้อ้าวสวยละ
อ้าว
มันตีแรงขึ้น ไอ้รอดว่ะ อ้าวเกือบแล้วกู
เออ
เขาบอกว่ารอเบ่งเพิ่มเนี่ย
เมอร์ซี่เลยนะ ต้องเบ่งเพิ่มอีกเหรอ่ะ
เบ่งเพิ่มเบ่งสู้ เขาบอกเบ่งสู้ขึ้นไปอีก เยี่ยมมาก หลบได้เว้ย เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ yes ไม่โดน
กูโดน เบ่งสู้ เบ่งอีก เบ่งจนออกจากห้องไปเลย
เออ ฮะ
ได้เหรอวะ
เจ๋งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยมันตามหนู
ฮะ ฮะ
เฮ้ยมันตามเฮ้ย
เฮ้ย
ขยับไม่ได้
ใช่ ฮะ เออ
เฮ้ยนั่นน่ะ ฉันเห็นนายนะ ฉันคือออนเนียนซังยังไงล่ะนะออนเนียนซังนะมันเดินตามด้วย เอ้ยเธอจะไปน้ำตกใช่ไหมล่ะนะ โอเคฉันเจ๋งมากเลยนะเธอต้องชอบมันแน่ๆเลยอ่ะใช่แล้วฉันก็เหมือนกันนะฉันชอบมากเลยล่ะ ครับ
เออฮะ
ครับ ถึงแม้ว่าน้ำนะมันจะตื้นเกินไปซะเถอะนะ ฉันก็นั่งบ่อยๆนะแต่ว่าเอ้ยมันก็โอเคนะมันไม่เป็นไรล่ะนะอันใดต้องแก้ไขได้เข้าใจป่ะ ฉันจะออกจากที่นี่แล้วอยู่ในทะเล เอ้ยเฮ้ยเหมือนจะสุดห้องแล้วนะ ไว้เจอกันโอเคป่ะ ไปที่น้ำตก
เออ
มาแล้ว
โอเค
เอ้ย
นี่พอแล้ว
ชายเรน
อ่ะเช็คดูก่อนนะ
เช็คครับเช็ค ชายเรนนะพลังโจมตี19 defense 0นะฮะ
เอาดีเหรอ
tone deaf ก็คือแบบร้องไม่ตรงคีย์สุดๆไปเลยนะฮะอายเกินกว่าที่จะร้องเพลงได้นะลองดูอะไรก็ได้ลองดู
หูหนวก อ๋อ
เราทำเพลงเศร้านะฮะชายเลนตามเสียงเพลงเรามา อะไรอะซีเรซีเร
ฮะ
ชายเลนดูเหมือนว่าจะดีใจมากขึ้นที่ได้ร้องเพลงอ้าวโอเค
อ๋อ ไปเมอร์ซี่
ง่ายๆเยอะเลยนะอันนี้เราไปโดยที่ไม่มีร่มเนี่ยผมสงสัยมากเลย
ได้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 อาจจะตัวเปียกหรือเปล่า
ก็ได้นี่หว่า
ก็ได้
เอ้ย ไม่ถือร่มหรือไงฮะแต่ถ้าเกิดเธอจะเดินไปฉันจะเดินไปด้วยอยู่ดีนะ อ้าว
อ้าว
ไปเถอะ อ้าวก็คือไปโดยที่ไม่มีร่มก็ได้เหรอวะเชิงผาเนี่ยสูงมากเลยนะ
Okay.
เอาละรู้แล้วอยากเจออันไดใช่ไหม ขึ้นมาบนไหล่ฉันเลย
อ่ะฮะ
เอาเลยพี่กดเลย
อ่ะขึ้นขึ้นด้วยขึ้นด้วยโอเคไปหาทางอื่นนะ
ขึ้นไป ขึ้นไปก่อนเลยนะ ไม่ต้องกังวลกับฉันหรอกนะฉันหาทางได้เสมอแหละนะแอะ
อย่าลืมสะดุดล้มด้วยนั่นแหละสวย
เป็นมารยาทเสียงเพลงจากไกลๆเนี่ย ช่วยเติมเต็มปณิธานให้เราโอเคครับผมติดครับผมเฮ้ยคุ้นๆนะจุดนี้น่ะ
เอ เนอะ โดนทิ่มจากข้างล่างแน่เลยสลามคุงไม่ใช่ ชึก
โอ้
ติกเกลื่นไดโย
เน็ต อ้า
อ้า
โอ้ เจ็บเจ็บมากเฮ้ยชึก เฮ้ยอ่อนหัดอ่อนหัด
พัด
อ่อนหัดอ่อนหัด
พัดพัดพัด
อ่อนหัดทางไหนวะ
ทางเดิมพี่
ทางเดิมทางเดิมอยู่ทางไหนกูจำไม่ได้
ไม่รู้
เฮ้ยเจ้าเบิบทางนี้เปล่าวะ
ข้างบนไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ข้างบน
โอ้ จำได้ว่าล่างๆ เอาละเอาละยังไงเฮ้ยเจ๊บ เฮ้ยเจ๊บ
จะเอ๊ะ
ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วกูว้า
เออ ไอ้เบ้
โอ เอ้ยเอ้ยทางไหนวะทางนี้ ต้องใช่แล้วแหละ ต้องใช่แล้วแหละกว้างๆแบบนี้ โอ้โหอย่างน้อยความจำกูยังดีต้องใช่แล้วแหละเอ้ยเจ๊บ
ไปเลยไปเลย
โอ้โหหล่อเท่นเอ้า ว้าย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้โห โดดลงไป
ไม่ต้องห่วงพี่จะอยู่ตรงนี้เอง
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมอยู่หลังพี่อีกทีนึง
จัดไปเลยจุดสองค่อยระหว่างขา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไออันได ไอเล
เย้
ว เหมือนเสียงจะมาจากทางนี้สินะ โอ้ พวกเธอ หล่นลงมางั้นเหรอ เธอโอเคหรือเปล่า มานี่ลุกขึ้นมา วานิลาเฮนไทยงั้นเหรอ
ขำ
กูก็ยังขยี้จุดนี้อยู่ดี
คัดมา
แม่เป็นชื่อที่ดีจริงๆเลยนะ ชื่อของฉันคือ โอ้รอบนี้เราตื่นบนเตียงดอกไม้ว่ะ
เอ๊ะ
ครั้งที่แล้วเหมือนไม่ได้นอนตรงนี้มั้งผมจำไม่ได้แล้วนะครับเอ้ยน้ำตกที่ไหลผ่านเพดานถ้ำผัดผ่านกองขยะจำนวนมาก
เอ๊ะเดี๋ยว
และล่วงหล่นสู่ก้นมหาสมุทร วิวที่ไม่มีวันจบนี้เต็มไปด้วยขยะไร้ค่า เติมเต็มปณิธานให้เราได้ยังไงวะไปครับ
เติมเต็ม อะไร เดิมป่ะ
ยังไง อ่าฮะ แกคิดว่าจะหนีได้อย่างนั้นเหรอ ฉันคือผีที่อาศัยอยู่ในหุ่นดัมมี่นี้ อย่างของฉันก็เคยอาศัยอยู่ในดัมมี่เหมือนกันจนกระทั่งพวกแกทั้งสองคนมาที่นี่ชีวิตเนี่ยมันอยู่ไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะถ้าอยู่ในรูนน่ะ ฉันเห็นพวกแกมีความหวังและคุยกับพวกมัน บางที อาจจะพยายามเป็นมิตรอย่างนั้นเหรอแต่ไม่พวกแกเลือกที่จะหนีอ้าว มันพูดถึงดัมมี่ที่รูนที่เราเลือกหนีอ่ะ
เอ้า
และแกก็หักหัวใจอันน้อยๆของเขาไปมนุษย์ฉันจะแสดงให้แกเห็นเอง
เอ๊ะ
ว่าการหักอกที่แท้จริงมันเป็นยังไง โกรธแล้วเว้ย What the hell แค่กูหนีกูผิด
ใช่ชิบหายแล้วเราได้จะคุยตั้งแต่แรก
คุยคุยคุย เราเป็นคนดี มันไม่คุยอะไรเลย ไม่มีใครมีความสุขกับสิ่งนี้แกมันแย่แกมันแย่แกมันแย่ เฮ้ย วายเอ้ยเฮ้ย อุ้ย
อ้าวอ๋อ
อ๋อโอ้ยไอ้ดัมมี่เอ้ย
เองอ่ะ
เล็งดีๆหน่อยสิ เอ้ยแกน่ะลืมที่ฉันพูดเกี่ยวกับเวทมนต์ไปนะ เอาวะ
โอเค
เริ่มเครียดเริ่มเครียด
แต่ที่จริงไอ้กดเมอร์ซี่ก็ได้เนี่ย
ฉันจะจัดการแกแล้วเอาวิญญาณมาซะ
แล้วก็ เดิม
เอ้ยมาเอ้ยทางนี้นี่เอ้ย
ไปเลย ไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บอยู่อ่ะ
save save
คุยกับดัมมี่ ไม่รู้จะคุยอะไร ไม่มีใครมีความสุข เอ้ย อะโด อะโด ดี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 นี่
มีหลบมีหลบมีหลบ
เฮ้ยมันจุกมันจุกเอ้ยยิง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 เอ้ยเอ๋งเอ๋งดิเอ๋งดิ เอาดิ ตัวสิ่งที่ต้องการต้องเป็นของฉัน โอ้ย โอ้ดัมมี่นุ่นเริ่มหลุดแล้ว เอาดิ มาชื่อหลบได้อ่ะนี่ดิมุมนี้มุมนี้ โอ้
สวย
เฮ้ยพวกแกน่ะ ไอหุ่นดัมมี่ไอดัมมี่ บอกแล้วไงอย่ายิงฉันไง เอ้ยไอ้ล้มเหลวแกถูกไล่ออกแกถูกไล่ออกทั้งหมดเลย
นี่
ฮ่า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 สีเด็กแกได้เห็นพลังที่แท้จริงของฉัน พึ่งพาคนอื่นไม่ได้เลยทุกอย่างแม่งเป็นขยะทั้งหมด เอาว่ะ
คุยได้ป่าวะ
ได้ไหม เราพยายามคุยกับดัมมี่ ไม่รู้จะคุยอะไร
เดิม
โอ้ยหุ่นดัมมี่เวทมนต์
บอลเลยอะ
ไอ้
อ๋อต้องให้หมุนรอบนึงก่อนด้วย
ได้ โอ้โหโดนนี่ไง
โอ้โหเชี่ยอีกนิดเดียว
อ้าว มันหลบได้ มา เน่มาเน่มาเน่ อ๋อติดขอบ
เดี๋ยว
โอ้ยกูตาย
เรียบร้อยไม่เป็นไรพี่จะใช้ชีวิตส่วนที่เหลือของพี่ให้
คำพูดมันแปลกๆว่ะพี่เจตีมัน
โอ้ย
โอ้โห
ไปเลย
เอ้ยสวยงามมากพี่
เจ็บโคตรเลย
อ้าวไม่มีทางนะ พวกแกนี่มันแย่ยิ่งกว่าพวกนี้อีกนะเนี่ยใครจะสนใครจะสนใครสนล่ะ ฉันไม่ต้องการเพื่อนหรอกนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันมีมีด เอ้ย
นะ
ฉัน ไม่มีมีดแหละแต่ว่าไม่สำคัญหรอกเว้ย ยังไงแกก็ทำร้ายฉันไม่ได้อยู่แล้วฉันก็ทำร้ายแกไม่ได้ด้วย แกต้องสู้กับฉันตลอดไป ตลอดกาลตลอดกาลตลอดกาล <laughs> เออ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 โอ้
เกิดอะไรขึ้น
ก็บอกอะไรเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ๊ะเลว
ช่างมันกูไม่อยู่แล้วบี
ใครครับอ๋อ
เฮ้ย แนปสแต็กบุ๊กไงขอโทษนะนี่ฉันรบกวนเธอหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะฮะ
พอดีฉันผ่านมาน่ะนะ โอ้ ดูเหมือนว่า พวกเธอกำลังสนุกอยู่เลยสินะเนี่ย ฉันก็แค่อยากจะมาทักทายนะ โทษที
จะกูเกือบตาย
งั้นฉันจะกลับบ้านก่อนแล้วนะ อยากจะมาก็ได้นะ ฉันไม่กดดันนะ ฉันเข้าใจว่าพวกเธอกำลังยุ่งอยู่น่ะ ไม่เป็นไรนะไม่ต้องกังวล ก็แค่เสนอน่ะไปกินแพ็คแมนที่บ้านฉันกัน
เดี๋ยว
บ้านของฉันอยู่ข้างหน้านี้เองน่ะนะถ้าอยากจะมาแล้วก็หรือถ้าอยากจะมาแล้วก็ หรือถ้าจะไม่มาแล้วก็
เออโอเค
ได้เกือบตาย ส่วนผมนี่คืออยู่ข้างทางแล้วดีนะพี่เจลากมาด้วย
เกือบตายจริง